สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้ำตาลฟอร์ดนะคะ แล้วก็น้ำตาลนำรถหล่อๆมาฝากพี่ๆแฟนเพจอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าหล่อสุดๆเลยค่ะ เป็นรุ่น Everest ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ เป็น Everest Wildtrak นั่นเองท็อปสุดของเราเลยนะคะ ราคาตัวรถอยู่คันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะคะ และคันนี้พิเศษตรงจัดทรงสุลต่านนะคะ บอกเลยว่าปั๊มเบรกสีเขียวแบบเขียวมรกตนะคะ คันแรกของโชว์รูมแล้วก็คันแรกของประเทศด้วยค่ะ แล้วก็รับกับชุดแต่งเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นชุดแต่งของ เอ เค ซี เวอร์ชันสอง นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ เนาะ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร รับกับเกียร์ สิบ สปีด เกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมกันดีกว่าเนาะว่าคันนี้น้ำตาลเสริมหล่ออะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าค่ะ เราเอากระจังหน้าเดิมออกเนาะ ใส่กระจังหน้าอ่า Raptor แบบนี้ค่ะ ตัวอักษรฟอร์ดเนี่ยเป็นสีดำด้านทั้งแถบเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมไฟหรี่ สาม ดวงแบบนี้ที่เป็นแสงสีส้ม ซึ่งเป็นแสง แอล อี ดี ค่ะ พี่ๆสามารถเลือกได้เนาะ มีแสงสีส้ม สีขาวเลือกได้เลยค่ะ ส่วนอะคริลิกเนี่ย Wildtrak ตัวนี้ค่ะ มาจากโรงงานแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ด้านหน้าค่ะ ไฟหล่อๆแบบนี้เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ไฟอัจฉริยะของเราอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคันนี้ทำไมมันดูแบบสีชาเนาะ ดูคม ดูแบบมีอะไรนะคะ อันนี้น้ำตาลติดฟิล์มเข้าไปนะคะ เรียกได้ว่าเป็นฟิล์มสีชานั่นเองค่ะ พอติดเข้าไปทำให้รถมันดูดุขึ้นนั่นเองค่ะพี่ๆ ส่วนสเกิร์ตหน้าค่ะ เป็นสเกิร์ตหน้าของ เอ เค ซี ค่ะ เวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชั่นสอง นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าทรงเขาจะต่างกับเวอร์ชั่นหนึ่งนิดนึงนะคะ ตรงที่มันมีมันมีเหลี่ยม มีมนแบบดูแบบรถใหญ่ขึ้น สปอร์ตขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำสีเป็นสีดำเงาทั้งเซตเลยนะคะ เซ็นเซอร์ หก จุดนะคะสำหรับคันนี้หน้า หก หลัง หก ยังคงอยู่จุดเดิม และก็ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยค่ะ รวมถึงกล่องนะคะเรดาร์ที่ทำงานกับเซ็นเซอร์หน้ากระจกรถนะคะ พวกระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ พร้อม Stop and Go ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ ความปลอดภัยยังคงอยู่เหมือนเดิม รวมถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ และที่สำคัญนี่ค่ะ ที่จะนำเสนอนะคะ น้ำตาลติดตั้งตัวไฟตัดหมอกใหม่ค่ะพี่ๆ เดี๋ยวน้ำตาลจะเปิดให้ดูนะคะ บอกเลยว่าเขาจะเป็นสองสเต็ปนะคะ เป็นไฟแสงสีขาวนี่แหละ แล้วก็ถ้าเราเจอฝนเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแสงสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ อ่ะ อันนี้คือแสงปกตินะคะ เป็นแสงสีขาวเนาะ แล้วก็เรากดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ ก็จะเป็นแสงสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ หล่อไหมคะ หล่อเนาะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหม แล้วหล่อแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆบอกแล้วว่าที่เนี่ยที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ จัดให้ได้หมดตามพี่ๆต้องการเลยนะคะ เห็นไหม มันเข้ากันเนาะ สีเหลืองเข้ากับตัวฟิล์มที่เราติดไปแล้วก็ไฟหรี่เป็นแสงสีส้มนั่นเองค่ะนะคะ บอกเลยว่ามาคู่กับไฟตัดหมอกหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชม เดี๋ยวให้ชมด้านข้างตัวรถกันก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลปิดก่อน ปิดก่อนเนาะ อ่าค่ะด้านข้างนะคะคันนี้บอกเลยว่าซุ้มล้อเนี่ยซุ้มล้อเดิมที่มาจากโรงงานเป็นสีกาไฟแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ที่เขาเรียกกันว่าทรงสุลต่านก็คือคันนี้แหละค่ะพี่ๆนะคะเดี๋ยวพามาชมไฮไลท์ตัวยางกันก่อนนะคะ ตัวยางเนี่ยน้ำตาลใส่ยางเป็นยางโทโยไทค่ะดอก อาร์ ที นั่นเองค่ะแล้วก็ซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ นั่นเองค่ะพี่ๆบอกเลยว่ายางตัวเนี้ยรีดน้ำได้ดีแล้วก็เป็นที่นิยมแล้วก็ติดกันเยอะนะคะน้ำหนักเบาด้วยช่วยในเรื่องประหยัดน้ำมันด้วยนะคะแล้วก็นี่ค่ะแม็กก้านวายแบบนี้สีดำเงาแบบนี้ค่ะนะคะขอบ ยี่สิบ นั่นเองและนี่ค่ะไฮไลท์ของเราน้ำตาลเปลี่ยนชุดเบรกใหม่ค่ะเป็นชุดเบรกใหม่ล่าสุดพาราเมล่า ยี่สิบเอ็ด แซด นั่นเองค่ะจานหน้าเนี่ยเซาะร่องแบบนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ มิลนั่นเองค่ะแล้วก็ตัวคาลิปเปอร์ตัวนี้ค่ะด้านหน้า หก pot นะคะแต่ว่า อย่างที่บอกเป็นงาน custom นะคะพี่ๆสามารถสั่งทำสีได้ตามใจชอบเลยไม่ว่าจะเป็นสีม่วงสีแดงชมพูฟ้าน้ำเงินนะคะจัดให้ได้หมดเลยและคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเขียวแบบเขียวมรกตแบบนี้ค่ะซึ่ง pot ด้านหน้าเนี่ยจะได้อยู่ที่ หก pot เนาะ pot เดิมจะ สี่ pot นะคะพี่ๆเห็นไหมหล่อไม่พอนะช่วยให้พี่เบรกหนึบขึ้นแล้วก็ระยะเบรกที่สั้นลงนั่นเองค่ะแล้วก็นี่โหลดลง สอง นิ้วค่ะ หนึ่งกำปั้นแบบนี้ค่ะพี่ๆโดยใช้เซ็ตโหลดของชุด Profender นั่นเองค่ะในชุดประกอบด้วยอะไรบ้างเนาะปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงค่ะแล้วก็ตัวโช้คค่ะเปลี่ยนทั้งสปริงด้วยเนาะแล้วก็เป็นรุ่น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ที่แบบท็อปสุดของเราเลยนะคะใช้ใน โฟร์ wheel กันเลยเซ็ตโหลดกับเซ็ตยกสูงเนี่ยก็จะใช้คนละเซตกันนะปีกนกจากคนละแบบกันเลยนะคะพี่ๆแล้วก็สามารถปรับ sub tank นะคะปรับความหนึบความนุ่มได้ถึง แปด ระดับกันเลยทีเดียวค่ะบอกเลยว่าจัดครบจัดเต็มมากๆนะคะด้านข้างนี่ค่ะกระจกมองข้างนะมันไม่ธรรมดา ติดใหม่ค่ะเป็น Kevlar แบบนี้ค่ะรวมถึงแก้มข้างด้วยนะคะแล้วก็ราวหลังคาด้วยค่ะจัดเต็มไม่ใช่สีดำเงาดำด้านที่เราเห็นกันทั่วไปนะคะคันนี้บอกเลยว่าจัดไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอน เนาะด้านหลังค่ะนี่ค่ะตัวชุดเบรกด้านหลังนะคะจานหลังเนี่ยมีขนาด สี่ร้อย มิลนั่นเองค่ะซ้อนร่องเหมือนกันนะคะมาพร้อมคาลิปเปอร์สีเขียวแบบนี้ค่ะด้านหลังเนี่ยจะสี่ pot นะคะพี่ๆแล้วก็มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้ค่ะตัวเล็กแบบนี้เลยนะ สวยไหมข้างหลังก็สวยนะนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะเราติดฟิล์มเข้าไปเหมือนเดิมค่ะเป็นฟิล์มสีชาไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี แบบนี้อยู่แล้วนะคะเต็มหลอดแบบนี้เลยกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะยังอยู่จุดเดิมใช้งานได้เหมือนเดิมทุกจุดค่ะแล้วก็ ตัวสเกิร์ตหลังค่ะติดตั้งเป็นของ เอ เค ซี เช่นเดียวกันเลยค่ะเลือกปลายท่อเป็นปลายท่อเหลี่ยมและก็ทำสีเป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะและที่บอกเนาะไฟตัดหมอกหลังเนี่ยมันมาอยู่แล้วแหละจากโรงงานนะคะแต่ติดตัวสปอตไลท์เพิ่มซึ่ง ปุ่มที่เราเปิดเนี่ยมันคู่กับไฟตัดหมอกหลังนั่นเองค่ะเดี๋ยวน้ำตาลเปิดให้ดูเนาะอ่ะ นี่ค่ะ นะคะ เห็นไหมสวยไหมคะพี่ๆคือได้อะไรติดทำไมนะคะ เวลาพี่ๆอยู่ในสวนนะคะ ที่มันมืดเออบอกเลยว่าเนี่ยแสงเขาสว่างนะ สว่างมายันตรงนี้เลยนะพี่ๆดูดิดูเงานะคะ เห็นไหมคือมันใช้งานได้จริง แล้วก็ไม่รบกวนชาวบ้านด้วย ถอยหลังถอยไปเลยค่ะ ใช้งานได้จริงด้วยค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้เนาะทำงานคู่กันเปิดพร้อมกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะเปิดเนี่ยเราต้องเปิดไฟตัดหมอกหน้าด้วยนะคะ ไม่งั้นมันเปิดไม่ติดนั่นเองค่ะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะคะ และก็ใส่ตัว ตัวท่อมาด้วยนะคะ เป็นท่อคู่ของ เอส เค เอส นั่นเองนะคะ ปลายท่อแบบนี้เลยบอกเลยว่า ติดได้อารมณ์แบบสปอร์ตแล้วไม่พอนะ เขายังเพิ่มแรงม้าให้ถึง สอง ม้ากันเลยทีเดียวค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ เห็นไหม หล่อๆท่อคู่แบบนี้เลยเนาะ ไม่มีอะไรจะแต่งแล้วสำหรับคันนี้ คือแต่งแบบ จัดเต็มจัดสุดแล้วนะคะ ที่จริงสามารถแต่งได้กับ Everest ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเทนนะคะ รุ่นสปอร์ต Titanium Plus Everest Wildtrak Everest อ่า Platinum วี หก สามจุดศูนย์ จัดได้หมดค่ะ แต่งสุลต่านกันเยอะเลยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจออกรถ Ford ก็โทรหาน้ำตาลได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สี่ สี่ เนาะเบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์หาน้ำตาลได้เลย น้ำตาลเนี่ยมีบริการส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน แล้วก็เซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์เนาะโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ พี่ๆอยู่กรุงเทพปริมณฑลสามารถเข้ามาหาที่โชว์รูมได้เลยนะคะน้ำตาลยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่นะคะ